กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยมในการเล่นน้ำสงกรานต์จากประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งในทุกๆปีจะมีประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์เป็นจำนวนมาก ในปีนี้หลายพื้นที่ได้มีการเตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งล้วนแต่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวหลักที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องในทุกปี
ถ้าเกิดเป็นมาตรการก็คงอาจจะขอให้งดการเล่นแป้งอะค่ะ เพราะคิดว่า จากประสบการณ์ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าสารแล้วไม่มีแป้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าปีก่อนๆที่เคยอนุญาตให้เล่นแป้งได้อย่างเงี้ยค่ะ
มีเจ้าหน้าที่มาดูแลครับรอบๆบริเวณงานอย่างเงี้ยครับเช่นถ้าปีที่แล้วก็ผมก็ไปเล่นที่สีลมอย่างเงี้ยครับ น่าจะมีเจ้าหน้าที่เยอะกว่านี้ครับเพราะว่าอาจจะมีการฉกกระเป๋าอะไรวิ่งราวกันบ้างครับ
ก็เรื่องเครื่องดื่มอะค่ะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าแบบ กินดื่มเยอะไปก็อาจจะแบบว่าเกิดอันตรายได้ผู้อื่น
มีมาตรการในเรื่องแบบตรวจตาพวกดูตรวจดูจราจรเพราะว่าจะได้ช่วยลดอุบัติเหตุทางด้านการเดินทางได้
อย่างงานวิถีน้ำวิถีไทยที่จะจัดขึ้นบริเวณ เจ็ด จุดหลักทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร งานสงกรานต์ถนนสีลม โดยปีนี้มีจุดเด่นอยู่ที่อุโมงค์รักสีลม ซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำยาว แปดสิบ เมตร และจะมีการสร้างมิติใหม่คืนภาพลักษณ์ประเพณีสงกรานต์ที่ดีงาม โดยเน้นหลักสี่ปอ คือปลอดภัย ปลอดแอลกอฮอล์ ปลอดโป๊และปลอดแป้ง และงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทั้งนี้ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร อย่างราชประสงค์ ได้เตรียมจัดเทศกาลสงกรานต์ขึ้น บริเวณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยเน้นให้เป็นจุดเล่นน้ำสงกรานต์ที่สนุกสนาน ปลอดภัย และปลอดจากแอลกอฮอล์ รวมทั้งให้คนรุ่นใหม่ ตระหนักถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของประเทศไทย ประชาชนมองว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ควรมีมาตรการดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกในพื้นที่จัดงานเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการรณรงค์ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และงดเล่นแป้งทุกชนิด รวมทั้งการป้องกันปัญหาลักทรัพย์ เนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมาเกิดปัญหาเหล่านี้เป็นจำนวนมาก ด้านมาตรการดูแลความปลอดภัยในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาตรการควบคุมการจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด บริเวณพื้นที่จัดงาน รวมทั้งไม่อนุญาตให้เล่นและจำหน่ายแป้ง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดภัยที่ล่อแหลม และอุบัติเหตุจากการเมาสุรา อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์เชิงลบ ต่อประเพณีสงกรานต์และความปลอดภัยของประชาชน